สกปรกกันแล้วอะ
ครับวันนี้เดี๋ยวลุงจงพามา เปลี่ยน สายยางท่อน้ำ ท่อสายยาง หม้อน้ำ ตัวล่างของ L40 นาะครับเนาะพอดี ลุงจงสังเกตเห็นมันหยดอยู่สองมือแล้ว ก็เลยมาเช็คเบิงมาเบิงมันหัวครับหัวอยู่ เดี๋ยวลุงจงเอาให้เบิงนะ จัก จะเห็นบ่มันน้อยหน่อยเด้ทอ น้อยก็หูเข็มอีก เดี๋ยวลุงจงเช็ดออกก่อนให้เบิ่งใกล้ๆ นี่เนาะนี่ครับเห็นบ่ นี่เป็นรูปน้ำอยู่นี่ เช็ดออกให้แห้งกันปึ๊บ นี่ครับ นี่ หัว จะปล่อยไปมันก็สิ หูใหญ่ไปเรื่อยแล้วมันก็สิเฮ็ดให้น้ำในหม้อน้ำระดับน้ำในหม้อน้ำมัน ต่ำกว่ามาตรฐานเนาะต่ำกว่าเกณฑ์ สิส่งผลให้ เกจความร้อนขึ้น แล้วก็สิส่งผลไปหลายๆอย่างวันนี้ลุงจงไป ซื้อมาแล้วไปซื้ออะไรมาแล้ว ถ้าเราไปหาช่างก็สิหลายหลายร้อยอยู่ครับเพราะว่ามันต้องเสียค่าช่างพร้อมเนาะเฉพาะอะไรเราไปซื้อเองก็200กว่าบาทครับ ซื้อมาก็มันเปลี่ยนง่ายตัวใดเราเฮ็ดได้ก็ เฮ็ดเองเนาะครับเนาะสิบ่ได้เสียค่าช่างเนาะ อันนี้มันก็บ่น่าสิยากจนเกินไปคลายน็อต ตัวนี้ตัวล็อกสายยางนี่2ตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง บ่น่าสิยากแต่ว่าลุงจงว่าสิบ่เอาสิบ่ถ่ายน้ำในหม้อน้ำสิเอาแบบอุดเอา แรงดันน้ำมันน่าสิบ่หลายเนาะ อุดท่อไว้ด้านหนึ่งก่อนแล้วก็ถอดออก แล้วก็ถอดด้านนี้ก่อน ถอดด้านที่ติดกับหม้อน้ำ ก่อนแล้วก็ ใส่ท่อไม้เข้าไปท่อไม้เดี๋ยวลุงจงสิอุดปลายไว้เอาถุงพลาสติกยางรัดอุดปลายไว้ เอาเฮ็ดได้กะเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับเนาะของเจ้าของดอกเฮ็ดลองเบิ่งมันสิเป็นทรงใด ถอดออกแล้ว
ลุงจงเฮ็ดหยังน่ะ
เปลี่ยนท่อน้ำไอ้ หม้อน้ำ สายยางหม้อน้ำท่อหม้อน้ำหัว
วิธีเปลี่ยนจังซี่จ้ะ
เปลี่ยนจากถอดตัวนี้นะครับถอด บ่ยาก ถอดตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ใส่มันแรงดันน้ำกับบ่หลายบ่เป็นหยัง
น้ำอยู่ในเครื่องบ่หลายจ้ะ
มันหลายอยู่แต่ว่าเฮามันแรงดันน้ำบ่หลายเฮาอุดเอา
เปลี่ยนได้มันบ่
เปลี่ยนได้
อุดแล้วก็ถอดท่อออกทุบใส่ไม้จังซี่บ่
อุดแล้วก็ท่อเอาท่อไม้ใส่เอาท่อ เก่าออกแค่นั้นเอง
บ่ต้องเสียเงินค่าสร้างเนาะ
บ่ต้องเสียเงินค่าสร้าง
ดีเนาะ เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดได้ พอเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่
ต้องเฮ็ดได้
ต้องเฮ็ดได้เพราะว่ามันเป็น มันจำเป็นต้องเฮ็ดอ่ะเพราะว่ามันของเจ้าของเนาะ คอยเรียนรู้ไปเรื่อย ก็ถือว่า
มัน อะไรชั่วโมงนี้มันง่าย สำหรับสร้างเขาเฮ็ดมา
เขาเฮ็ดแบบเขาบอกเทคนิคแบบง่ายๆ วิ
นี่
ธีทำก็ง่ายๆแม่นบ่
ทำกันง่ายๆ
อืม
สำเร็จมาจากโรงงาน
อืม
ใส่เข้าไปแล้วเขาก็ขันสกรูเข้าก็โอเคเรียบร้อย
แค่นี้ล่ะติ
แค่นี้
บ่ได้ต้องเสียค่าสร้าง300 400จ้ะ
บ่ต้องเสียค่าสร้าง
200 300เนาะ
ไปหาสร้างมันก็ถ้าเป็นอู่ใหญ่ๆก็
หลักร้อยขึ้นน่ะ
ราคาแพงแล้วก็ต้องเสียเวลาจอดเขาเฮ็ดงานอยู่เขาก็บ่ต้องจอดจังซี่นะ
แม่นอยู่ ถ้าไปหาสร้างแล้วก็มีแต่แนวอันนั้นอันนี้โน่นนี่นั่นบ่ เฮาพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะ แสดงว่าลุงจงนี่เก่งตัวนี้ ความรู้รอบตัวเห็นบ่ ของเจ้าของเองก็ ต้องเฮ็ดเป็นคือว่า ลุงจงเก่งเด้เนี่ย ผู้ลางคนซื้อมากันเฮ็ดหยังบ่เป็นเด้
เรียบร้อย
แค่เนี้ยนะ
แค่นี้แหละ
เออ
แล้วแม่ก็ประกอบปิดฝา ด้านข้างแล้วก็เรียบร้อย
อืม
เสร็จไปหนึ่งภารกิจครับ ท่อ สายยาง หม้อน้ำแตก บ่ถึงก็แตกกับหัวนิดหน่อย
หัวมันเพราะว่ามันเวลาเฮาติดเครื่องทำงานมันก็สิน้ำมันก็สิแล่นจั่งซี้แม่นบ่
มันก็เป็นท่อส่งน้ำ
แรง มันก็เป็นไอ้ แรงดันแม่นบ่
มันมีแรงดัน
มันก็เลยต้องหัว
มันมีอายุการใช้งานของมันน่ะหรือว่าอาจจะไปถึงอหย่างแหลมๆก็ได้
สักอย่างเนาะ
เป็นหินเป็นไม้เป็นน้ำไป
มันกระโดนกระเด็นแม่นบ่ กระเด็นตำหานั่นหานี่จั่งซี้น่ะ
หัวนิดเดียวน้อยนิดเดียวหาคันบ่สังเกตบ่เห็นเลย
อืม อืม
เพราะว่ามันน้อยมาก เสร็จโอเค
เรียบร้อยแม่นบ่เนี่ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
โอเคครับ